สวัสดีครับ มาพบกับเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นะครับ <laughs> ก็เป็นอีเวนต์นะครับเขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์นะครับ คือไม่อยากใช้คำว่าไทยประดิษฐ์เพราะว่ามันจะเหมือนพวกลูกซองไทยประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยแน่นะครับ ก็จะเป็นนะครับอีเวนต์จี้นะครับมอนสเตอร์หมัดกับมอนสเตอร์หลุมดำหรือว่าหลำดุมนะครับ คือสาเหตุผมจะไม่ค่อยช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยเปิดอีเวนต์หรือว่าไม่ค่อยสุ่ม เพราะว่าเพชรไม่ได้มีเยอะนะครับ พอไม่ได้มีเยอะมันก็จะใช้เวลาในการปิดนานและต้องใช้เขาเรียกว่า ทำไงก็ได้ให้มันได้ปิดเว้นอ่ะ get ปะแล้วบางทีบางอย่างมันปิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะครับ ผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูเนาะอ่ะวันนี้นะครับผมจะ พาไปดูนะครับ ก็อีเวนต์นะครับง่ายๆสั้นๆ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนนะครับดูอีเวนต์หรือว่าดูรีวิวมาหลายช่องแล้วนะครับ ง่ายๆสั้นๆนั่นคือมอนสเตอร์หลุมดำนะครับ 80%ย้ายไปสตาร์ทนะครับ และสร้างหลุมดำนะครับ 100%ครับ ต้องสร้างอย่างเดียวนะ ตกไม่ได้นะ โดนมาแล้วครับ <laughs> ส่วนมอนสเตอร์หมัดนะครับก็คือนะครับ ผ่านจุดสตาร์ท 80% 2 turn เหมือนเดิมครับ เหมือนกับหลุมดำเนาะแล้วก็ ถ้าทอยผ่านวงเล็บแค่ทอยผ่านนะ จะโอกาสเตะ 60%คิดง่ายๆเหมือนดาร์คซิกนะครับ เตะ 60%แค่นั้นเองครับ แต่ก็มันก็พัฒนาการเล่นที่หลากหลายนะครับ มันไม่มีอะไรมากเลยอันเนี้ยไม่ซับซ้อนครับ เพราะว่าเป็นจี้ที่มี skill อยู่แล้ว แค่เอามายำรวมกัน วันนี้จะมาลองเล่นนะครับในเอโรนี่นะครับกับเซตนะครับเตะจริงๆแล้วอ่ะเอโรนี่เขาจะแผงฤทธิ์ก็ต่อเมื่อใช้หมัดเตะอยู่แล้วใช่ไหม อันเนี้ยทำให้เรามีโอกาสใส่จี้อื่นได้มากขึ้นนิดนึงนะครับ เช่นบางทีเขา combo กับนี้ก็ได้ หรือ combo กับจี้เครื่องรางเขาเรียกว่าจี้ครอบครัวก็ได้ครับ ทอยเต่าหน้าหลังใช่ไหมแล้วก็ทอยเบิล30นะครับ แล้วก็ทอยเบิลไปไหนก็ได้เอโรนี่มีอยู่แล้วนะครับ อัน 2 อันหลังนะครับ ก็เป็นจี้ที่ พัฒนาการเล่นได้หลากหลายพอสมควรนะครับ แต่ผมว่านะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือเอโรนี่ในเวอร์ชั่นของที่มี costume ครับเขาจะมีติดตั้งกับดัก แต่ไม่รู้ว่าของไทยจะเป็นยังไงครับ แต่เกาหลีติดตั้งกับดัก หัวมุมที่เราไปตก ก็คือสามารถติดตั้งกับดักได้เลยนะครับ แปลว่าถ้าเราใช้อันนี้นะครับ หลุมดำคู่กันด้วย เราจะดักหรือว่าเราจะเขาเรียกว่า ป้องกันหรือว่าใช้ได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับ ก็คือหลุมดำคู่กับแปนสปริงนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเวอร์ชันไทยก่อนนะครับ แต่เป็นไปได้ที่เอโรนี่อาจจะมาในรูปแบบของ costume ไวๆนี้นะครับ เพราะว่าเขามาขนาดนี้แล้วเนาะ อ่ะนะครับ อันนี้มอนสเตอร์หมัดนะครับผมจะใส่เป็นรองเท้าโล่นะครับมอนสเตอร์หมัดนะครับออฟนะครับดูด 3 ช่อง เพราะว่าหาได้อันเดียวนะครับ หมวกนะครับ แล้วก็เป็นนะครับดอวนก๊อปปี้ระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะรอดหรือจะสนุกหรือเปล่าครับ แต่มั่นใจแล้วว่ามันก็เอาเรื่องนะ จริงผมเลือกใช้อันนี้นะครับเขาเรียกว่ารองเท้าโล่แถว เพราะว่าถ้าเราติด กลับเมืองเราก็จะกระโดดในแถวได้อีก1 step ครับทำให้ one turn kill ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองดูเนาะอันนี้หมัดก่อนนะ เป็นหลุมดำหมัดนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นกับหลายๆตัวด้วยนะครับ เอาละครับเราเจอกับน้องเอื้อยนะครับเอาแล้ว
ว่าใครจะได้เล่น
ลองเอื้อยมาเซตหนักเลยนะครับเป็นหมวกกันวิก เป็นโดนก๊อปปี้ราชาทำลายนะครับปู่ฟองสบู่ปู่อะไรล่ะปืนฟองสบู่แล้วก็มีโล่คริสตัลนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกที่ทอยลูกเต๋าเลย
ไป เราเล่นเป็นคนแรกนะครับก็คือเน้นทอยก่อนนะครับ ไป เราอยู่ในยุคที่ทอยก่อนอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะฮะจริงๆถ้าแบบทอยหน้าหลังได้แล้วทอยกลับไปกลับมาอ่ะเดี๋ยวเราทอย2กันนะครับ double 2แล้วเรากดไป1ทีครับไปครับกลับครับถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคือผมมี 85% อยู่แล้วไงครับ แล้วเราก็จะกระโดดอ่ะถ้ากระโดดปั๊บเห็นไหม ได้ดูดด้วยนะฮะ คือโจมตีหลายครั้งเหรอ ตาฉันแล้วแล้วยายฉันอยู่ไหนล่ะ นะครับเราทอย2แล้วเราก็จะลงตรงนี้นะครับ พอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บทอยไหม จะได้ landmark ถึง2 land นะฮะเป็นดาวตก1 land แล้วก็สร้างตรงนี้อีก1 land เอาละครับกลับเมืองไหม สร้างไปเลยครับเราไม่ได้หวั่นเราไม่ยั่นอยู่แล้ว ทันไหม การเรียกนะครับเห็นไหมพอเรียกเสร็จปุ๊บเหมือนรองเท้าจะออกนะครับรองเท้าออกเราได้อีกหนึ่งฟรีนะครับก็คือเราจะไปตรงนี้ก็ได้ครับแต่เราโดนขังนะครับ เรา <laughs> โดนขังพระทวยนะครับผม เอาละฮะเดี๋ยวจะดูน้องเอ้ยเขาจะแก้เกมไงนะฮะเขาทอย9แล้วฮะอ้าวเขาทำลายเมืองเราด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับมปร ต่อไปเราชนะนี่ถ้าเราติดอันนี้เท่ากับเรานะครับเราจริงๆเราชนะแล้วแหละ เราทอย12ก็ได้ครับแล้ววนไปหนึ่งรอบก็จะเป็นป้ายสีนะครับแล้วก็เตะด้วยนะครับเห็นไหม เวลาเราเตะนะครับ skill เขาจะไม่ออกเหมือนหุ่นไล่กาเลยครับไปแล้วก็จะทอยชนะนะครับ ก็เอโรนี่ก็เล่นได้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นจี้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับแต่มีประเด็นหนึ่งครับคือ เล่นกับลูลูเบลจริงๆผมชอบเล่นลูลูเบลอยู่แล้วนะครับลูลูเบลก็จะมีความสามารถคล้ายๆกันนะครับก็คือสามารถโจมตี1 turn ได้มากกว่า2ครั้งนะครับคือสลายโล่ได้หมดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไงนะครับ โอ้โห อารอนผมกำลังเล่นสนุกเลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองกับ Dark ลูลูเบลนะครับ เดี๋ยวนะDark ลูลูเบลนะครับไป เซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นนะครับเป็นหมวก หมัดไม่เอานะครับแล้วก็อันนี้ไม่เอาเพราะเขามีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาเลยเลยนะครับ ก็มีจี้ใหม่ครับผมเอาเป็นหมัดก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นหมัดก่อนนะเดี๋ยวเราจะไป อีกคลิปนึงจะทำเป็นหลุมดำแบบ แจ่มแจ้ง ทุกอย่างที่ควรจะต้องรู้นะฮะ แล้วก็ เป็นแกนแม่เหล็กที่ผมต้องใช้เพราะว่า เราสร้างแล้วเราจะสามารถ กับ เนี่ยครับเราจะไปหัวมุมและพื้นที่พิเศษได้นะครับและ อันสุดท้ายนะครับผมจะเลือกเป็น เดี๋ยวนะ เซตกับเฮ้ยมันครบแล้วนี่อ๋อยังเดี๋ยวก่อนตึ๊ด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 ไอ้เชี่ยลืมอย่างหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวลืม หลุมดำไหม ในเมื่อเรามีนี้แล้วนะครับแต่เราก็เดี๋ยวนะผมลืมมันมีอันนี้โดดสร้างปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จริงๆเราใช้กันหนึ่งเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เอาโดนกันไว้สำหรับไอ้นี่ก็ได้เพราะว่าตอน buff เข้ามา buff เป็นอันนี้เนาะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะไปลองบอทจับกักขังดิเป็นไทยประดิษฐ์เหมือนกันนะครับไปลองดู อันนี้ไม่ลองไม่รู้นะฮะไปเราไปลองดูเป็นยังไงอันนี้มาแนวล้มจ๋าๆจริงๆเราใส่เป็นพวกไอ้นี่มาอีกอันก็ได้นะเป็นหมัดเตะก็ได้นะ ถ้าใส่หมัดเตะนี่คือคลั่งเลยนะเตะอ๋อไม่มีเตะอยู่แล้วไม่ได้ซ้ำกัน เอาเป็นดักน้ำแข็งก็ตลกนะครับไปเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันดีกว่านะครับลองดูครับ นี่เป็นแมตช์ที่2นะครับลูลูเบล จริงเล่นกับตัวมุมก็ได้นะ ผมเคยเจอนะครับ ยูลังในเวอร์ชั่นของการกลับแถว2รอบครับโยนะครับสวัสดีคุณโยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้
ผมดูบ่อยผมจำได้
เล่น
ผมเป็นพี่น้องกับฮาโอใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่คนละโย เอาละฮะ โอ้เซตก็โหดนะเนี่ยหมวกฟาโรนะครับไปเราลองดูก่อนเลยนะฮะเราเปิดก่อนได้เปรียบนะครับไป เซตนี้นะครับมีทั้งเชิดมีทั้งดูด <coughs> มีทั้งเรียกนะครับแล้วก็ขังกงนะครับเอาละครับ
ฟ้า
ฟ้าบ อันนี้ต้องรอให้เขาออกมาจากเกาะป้องกันก่อนนะฮะแล้วห่อเหินเดินอากาศหนึ่งใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บ เอาละฮะดูดได้ด้วยนะฮะถือว่าครบเครื่องเรื่อง BS นะครับ แล้วเราก็จะไปหัวมุมต่อนะฮะ เซตนี้
พิเศษ
ก็จะพอๆกับเอโรจริงๆเราลงนี้เราจบแถวได้นะครับแต่เราอยาก ให้บังคับให้เขาทอยขี้นะครับเห็นไหม เสร็จปุ๊บ
ฉันแล้ว
เดี๋ยวเราทอยนี่คือทอยครั้งเดียวนะเนี่ย ทันปะโอ้โห เวนเอ้ย ไม่ทันนะครับไม่ได้ครับเชิดออกแต่8ครับ <laughs> โอเคเขา auto ไปแล้วนะฮะ คุณโย auto ไปแล้วนะครับ ไป อ้าวออกมาดีครับ เราจะได้ลอง skill เลยนะครับว่าจะติดแค่ไหนแล้วทอ12ไปเอาเขาไม่ออกด้วยเหรอ เว้ยละกดเอาไหน ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้เกม lag เนาะ <laughs> lag นรกปะเนี่ย เราตั้งนะครับเป็น อันนี้ไว้ก่อนนะครับเราตั้งกับดักไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิโหทอยังห่วยเลยผมเตะไหมไม่เตะนะครับ skill ไม่ออกครับแต่วิ่งออกไหมวิ่งก็ออกนะครับ วิ่งแบบพี่ตูนนะครับไป
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดมานี่หนึ่งทีอีสปอร์ตไป เดี๋ยวหัวมุมออกด้วยนะเนี่ย โอเคครับ ไปแล้วดูเป็นของเล่นเลยฮะเดี๋ยวกัน กลับเมืองแล้วมีโอกาสที่จะห่อเหินเดินอากาศอีกหนึ่งรอบนะฮะ ไปมีเชิดด้วยเหรอ ห่อเหินเดินอากาศไป ดูดไหม ดูดนะฮะโจมตีเป็นว่าเล่นนะครับดังเซมบนซังกุระคายิโอชินะครับมั่วไปงั้นนะกู ยังไงโอ้โหโกเลมโล่ออกนะครับ โล่นะเด็กงักนะครับเดี๋ยวเราทอยเขาไปลงตรงนี้ให้เขาจะได้ ครั้งเดียว6ไปครับทอย6ไป <coughs> ไปครับ เขาน่าจะเลือกทอยเพราะเขา auto ไปนะฮะ ไปเดี๋ยวเรายังที่เดิมนะฮะ เตะไหม 60% แสดงผลหน่อยโหทอยยังผมทอยยังกากเลยเตะแล้วนะฮะโอเคก็ถือว่าได้เรื่องนะครับ แต่ 60% ก็หวังผลได้ระดับหนึ่งแต่ไม่บวกเพิ่มนะ เราทอย7ไปนะฮะ ยังไงครับ ผมไม่เอาออฟทอยเบิ้ลมาเลยนะครับ ไปเราวางนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราทอย12ไปนะครับแล้วเราจะไปดูซิว่าเราเตะเขาได้ไหมเราจะไปดูนะฮะ นี่ลูลูเบล skill ไม่ค่อยออกเนาะ12ได้ไหมได้ครับเตะไหมเตะหน่อยเฮ้ย ออกบ่อยออกดีนะ ออกดีนะครับผมว่านะครับออกดีเดี๋ยวทอย5ก็ได้ครับ ไปครับ นี่คือเตะไป3รอบออก1ผมว่าก็ถือว่าเยอะนะ1ดอกครับสร้าง1แล้วเดี๋ยวโดดลงไป การ์ดนาฟ้างไหม ใช้การ์ดนางฟ้าครับ <coughs> ตัดการ์ดครับ ยังไงครับมีเชิดต่อนะครับเชิดสิงโตครับเราทอย9ได้เลยนะครับเราเชิดไปทอย9แล้วเขาก็จะไปเมืองแพงของเราครับแล้วดีไปเมือง9ครับปั๊บยังไงโปเตโต้ไปแตกไหม โอ้คิดนานนี่ครับ สุดยอดครับคือมะม่วงเหรอหรือยังไง เนี่ยถ้าเขาอ้อมมาเตะเรานะปึ๊ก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 เรามีโล่หนึ่งขั้น นึกตัวนี้โคนึกถึงตอนที่ยังไม่มีหมวกป้องกันนะฮะตอนนั้นคือแบบเอาเรื่องนะครับหมายถึงว่าโห อะไรจะขนาดนี้เฮ้ย11ได้อยู่ ไป ปลดเลือกพื้นที่ไม่ถึงนะฮะ ยังไงต่อเดี๋ยวเราไล่เก็บไปเลยพอเหินเดินอากาศใช่ไหมครับ ทันไหม ไม่ออกอะไรเลยนะครับ จะเชิดเขาซะหน่อยนี่คือเขาออโต้เนี่ย10เลยเหรอ ไป เฮ้ยเขาซื้อได้นะซื้อแล้วแหละ ซื้อไหม ซื้อแล้วทอยต่อด้วยนะฮะ ทอย7ไปนะครับตกไปนะครับแลนด์มาร์คนี่ขอออโต้ยังเล่นเก่งเลยนะ เดี๋ยว นานไปแล้วพี่ท่าน สุดยอดนะครับ ไปเป็นกระถินไป <laughs> เอาละสุดยอดนักลงพุงนะครับ ก็มี2ตัวที่ผมแนะนำนะครับ จริงๆไอรินอีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่มีไอรินตัวที่เป็น EVO นะครับ มีแต่ไอรินธรรมดาเนาะสีกันดีก็ไม่ได้ลงไม่ได้ใช้เพราะว่าเขาดักทางง่ายไปนะครับใน ID นี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่ง